บางทีแบบเนี้ยเราจะไปเล่นกับเสี่ยร้อยล้านพันล้านแบบเนี้ยเขาถือตังมาเป็นล้านเป็นอะไรเราจะสะพายแบบนี้ไปมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหม
เออ เออมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าถ้าเกิดเข้าหน้าเสือสวยๆเนี่ยเขามีตังเป็นร้อยล้านจะไปสะพายแบบนี้มันก็ไม่ถูกหลักถ้าเกิดเราเข้าหน้าเสือสวยเนี่ยงานมันก็จะราบรื่นนะครับเนี่ยเกิดเล่นจริงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเอาจะเอาหกออกปุ๊บเราจับขึ้นมายกลุ้นจังหวะลงปุ๊บหายนะให้เข้ามาแบบนี้เปลี่ยนนี่ก็ไม่ยากเอามาแตะมันเฉยๆเนี่ยแตะมันเฉยๆแล้วมันก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
จะเป็นไปพวกแบบ อ่า เออเออว่ะ อ่า อ่า พี่บอยป็อกเด้งเก้าเกมีแผนไหนน่าเล่นบ้างพี่ช่วงนี้
ตัวนี้น่าเล่นมากๆเลยนะครับเพิ่งจะเข้ามาใหม่ห้าใบเนี่ยหลักการมันง่ายๆให้คนที่เล่นไม่เป็นสามารถเล่นได้ด้วยนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปแจกใบทรงใบสองแบบเนี้ยไม่ต้องไปฝึกแจกเลยไม่ต้องไปตีลังกาแบบนี้ไม่ต้องไป ขีดไพ่เป็นเหมือนเก๋าจิ้งก็สามารถเล่นได้นะครับ
ว่าง่ายๆก็คือมือใหม่เล่นได้เลย
อ่ามือใหม่เล่นได้เลยคือตัวนี้เลยกระเป๋าซ่อนไพ่นะครับกระเป๋าซ่อนไพ่ใบนี้เลยเราสามารถสะพายคาดอกไปแบบนี้ได้เลยนะครับแต่มันจะอยู่ตรงนี้เราก็เลือกเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บเราไปเลือกจิ้มไพ่เอาหนึ่งใบเราอยากได้ใบไหนเข้าไปนะพอเข้าไปเสร็จแล้วเราซ่อนเข้าไปหนึ่งใบแล้วใช่ไหมทีนี้เห็นไหมครับไพ่เข้ามาแบบนี้เปลี่ยนนี่ก็ไม่ยากเอามาแตะมันเฉยๆเนี่ยแตะมันเฉยๆแล้วมันก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
อ่า อ่า อ่าอย่างเงี้ย
อ่าครับมันง่ายขนาดไหนเราจับไพ่มาเนี่ยสมมุติว่าเราจับไพ่มาใช่ไหมครับ
แล้วส่งมันได้ด้วยนะ
อ่าเราเอามาจี้ตรงนี้เลยนะครับจี้รอเลยไม่อยากเปลี่ยนก็ปล่อยให้มันป๊อกแปดสองเด้งนะครับสมมุติว่าอยากเปลี่ยนล่ะอยากเปลี่ยนก็แค่กระดิกนิ้วเข้าไปเนี่ยเนี่ยกระดิกนิ้วปุ๊บมันก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันง่ายๆนะครับเดี๋ยวช่างบอยเสียบให้ดูนี่เห็นไหมมันดูดเข้าดูดออกเองมันเป็นอัตโนมัตินะครับตัวนี้มันเป็นอัตโนมัติไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลยตัวนี้แผลไพ่มันเข้าเป้ามากๆนะครับ
อ่า อ่า แล้วมันเข้าทรงปกติธรรมชาติคนไหมพี่
ใช่ เห็นไหมครับเข้าทรงปกติเวลาอยากเอาไพ่ออกก็เสียบเข้าไปดึงออกเขี่ยแค่นั้นเองอย่างคาดอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเทสให้ดูนี่เลยก็จะประมาณนี้เลยคาดอกคาดเข้าไปปึ้งแบบนี้นะครับแผลตัวนี้สวยนะผมมองว่าแผลตัวนี้มันเหมาะเหมาะน่าเล่นมากๆนะครับเวลาเข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่าเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าเข้าไพ่เนี่ยก็จะเสียบแบบนี้ง่ายๆหมูหมูเลย
อ่า เออแต่มันเข้ามันเข้าทรงไหม
นะครับ เห็นไหมครับมันเข้าทรงเพราะเวลาคนลุ้นไพ่เนี่ยคนลุ้นไพ่ปุ๊บจับมาเนี่ยมันก็เข้าตรงนี้อยู่แล้ว
เออมัน มันมันลุ้นช่วงอกพอดีอ่ะ
อ่าเห็นไหมครับ ช่วงอกอยู่ดีเราจับไพ่มาเนี่ยเรายกขึ้นมาปุ๊บจังหวะลงปุ๊บ
อ่า
นะเวลามันเล่นจริงมันก็จะประมาณนี้
อ่า อ่า แล้วแผลสวย
นะแผลสวยนะครับเนี่ยเกิดเล่นจริงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเอาจะเอาหกออกปุ๊บเราจับขึ้นมายกลุ้นจังหวะลงปุ๊บหายนะเห็นไหมครับทำไมถึงต้องออกแบบมาเป็นแบบนี้บางทีแบบเนี้ยเราจะไปเล่นกับเสี่ยร้อยล้านพันล้านแบบเนี้ยเขาถือกระเป๋าเขาถือตังมาเป็นล้านเป็นอะไรเราจะสะพายแบบนี้ไปมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหม
เนี่ย เออเออว่ะไม่คล่อง เออ เออมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าเราก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้เพื่อจะให้สะดวกสบายต่อการเข้าหน้าเสือนะครับ
อ่าหรือแบบ อ่าหรือจะเป็นไปพวกแบบว่า
ถ้าเกิดเราเข้าหน้าเสือสวยเนี่ยงานมันก็จะราบรื่นนะครับถ้าเกิดเล่นเข้าหน้าเสือสวยๆแต่ถ้าเกิดเข้าหน้าเสือสวยๆเนี่ยเขามีตังเป็นร้อยล้านจะไปสะพายแบบนี้มันก็ไม่ถูกหลักใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอย่างนี้ก็มันเหมาะเกี่ยวกับแบบพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ใช่แต่กระเป๋าเราสามารถอัปเกรดได้ว่าเราอยากได้กระเป๋าเป็นแบบไหนอยากเอาดีกว่านี้ก็ได้นะครับตัวนี้อยู่ที่เจ้าของกระเป๋ากับช่างมาปรึกษากันว่าแผลอยากได้ตรงไหนอะไรแบบนี้เราสามารถปรึกษากันได้นะครับ
อ่า